สวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะฮะ กับการรีวิวสินค้าจากเว็บ ok to home dot com เว็บช้อปปิ้งออนไลน์ของเรานะครับ วันนี้เรามาอยู่ในหมวดของอะไร เรามาอยู่ในหมวดของเมาส์ครับ วันนี้เรามากับเจ้าตัวนี้ฮะ Tt eSport นะครับ ผมชื่อรุ่นว่า Iris นะฮะ Conor McGregor มาเองเลยทีเดียวสำหรับตัวนี้นะฮะ เจ๋งพอสมควรเลยนะครับ คนละ Iris นะ อันนี้เมาส์ iris นะครับ ไม่ใช่ชาว Irish นะฮะ นี่นะครับหน้าตาของมันนะครับ เห็นตัวกล่องไหมมองแค่หน้าตาด้านนอกก็ดูสวยแล้วบอกตรงๆนะครับ มันดูสวยมากเลย มันดูเกมเมอร์ แล้วก็น่าจะแสงไฟสวยพอสมควรดูจากรูปนะครับ เดี๋ยวได้รู้กันเข้าไปด้านในเดี๋ยวได้รู้กันแน่นอน ด้านล่างมาดูจุดเด่นกันบ้าง มี สิบหกจุดแปด ล้านสีนะครับ อาร์ จี บี Backlighting นะฮะ ตรงกลางเขาบอกว่าสามารถปรับ ดี พี ไอ ได้ถึง ห้าพัน ดี พี ไอ เลยนะฮะ ข้างตรงนี้บอกว่าการคลิกเนี่ยสามารถคลิกได้กี่ครั้ง มันบอกว่าสามารถคลิกได้ ยี่สิบ ล้านครั้งหรือมากกว่า ยี่สิบ ล้านครั้ง พ่อเอ้ย มันไม่ใช่ธรรมดา คลิกทั้งวันก็ไม่ครบนะครับ ยี่สิบ ล้านครั้ง มาดูด้านหลังกันบ้าง ด้านหลังจะบอกลักษณะของตัวเมาส์ว่ามีกี่ปุ่มอะไรยังไง และรองรับด้านล่างเนี่ยเป็นภาษาหลายภาษามาก แต่ว่าคำที่เขาบอกเมาส์สำหรับผู้เล่นเกมมืออาชีพก็คือแปลเนี่ยมาหลายภาษามากคำแปลแค่นี้แหละนะครับผม professional gamer <laughs> นะด้านหลังแปลมาเยอะมากเลยทำไมถึงไม่ใส่ภาษาไทยตัวเดียว แต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะสนับสนุนกันไปเต็มที่นะครับ เรามาดูส่วนของด้านบนกันบ้าง ด้านบนนะครับผมจะเป็นส่วนของสเปค ทุกคนก็อาจจะคิดว่ามันมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงนะครับ ถือว่าตัวนี้ทำมาได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ คือบอกเฉพาะสเปคที่แบบว่าส่วนที่สำคัญสำคัญทั้งหมดเลยนะฮะเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างมีทั้งหมด หก ปุ่มครับ หก ปุ่มพื้นฐาน ยี่สิบ ล้านครั้งคลิกได้เท่ากับ ยี่สิบ ล้านหรือมากกว่า ดี พี ไอ ห้าพัน บวกกับตัวนี้บอกว่าน้ำหนักนะครับอยู่ที่ ยี่สิบ กรัม แล้วบวกกับตัวนี้ หนึ่งร้อย ไอ พี เอส บอกครบครันมากๆเลยตัวนี้นะฮะ คือเอามาแต่จุดเด่นนะพูดง่ายๆนะครับผมเอามาแค่นี้แหละสเปค เราไปดูด้านในกันดีกว่าว่าเจ้าตัวนี้มันจะเจ๋งแบบที่ด้านนอกมันมีหรือเปล่า ไปชมกันเลยครับเรามาอยู่ในส่วนของตัวสินค้าแล้วนะครับสำหรับ Tt eSport นะครับเจ้า Iris ตัวนี้นี่คือสิ่งที่เขามีมาให้นะฮะบอกเลยว่าแค่ตัวเมาส์เนี่ยผมบอกเลยมันเจ๋งจริงๆ เหมือนกับตัวกล่องโฆษณาไว้เลยเหมือนยังไงอย่างนั้นนะฮะสวยงามมากมาเรามาดูสิ่งที่เขามีมาให้กันต่อมีอะไรบ้างตัวนี้เป็นคู่มือการใช้งานนะครับแล้วก็เป็นโลโก้นะครับตัวนี้เป็นโลโก้เหมือนจะเป็นสติกเกอร์หรือเปล่าไม่แน่ใจอยู่ในถุงมาห่ออย่างดีเลย ถ้าเกิดใครจะเอาไปใช้งานก็อย่าลืมเปิดอ่านกันด้วยและเปิดใช้งานกันด้วยสำหรับตัวนี้นะฮะเรามาดูตัวเมาส์กันบ้าง ตัวเมาส์เนี่ยบอกเลยว่า ผมบอกแล้วด้านในเนี่ยมันวัดกันเลยไอตัวกล่องด้านนอกไม่เท่าไหร่เข้ามาด้านในเนี่ยแหละวัดใจกันไปเลยตัวนี้ถ้าให้สิบเต็มสิบให้เก้าแล้วกันนะครับอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็เอาไปปรับปรุงแก้ไขนะครับผมไม่รู้สาเหตุอะไรแต่ลดไปก่อนนะครับจะได้ปรับปรุงนะครับเดี๋ยวจะไม่ปรับปรุงอะไรเลยนะครับผมเก้าเต็มสิบไปเลยตัวนี้นะครับรู้สึกโดนใจมากนะครับสำหรับรูปลักษณ์ภายนอกนะครับเรามาดูกันสำหรับดีไซน์ดีไซน์ตัวนี้ออกแบบมาไม่ใช่ตัวเมาส์ที่เป็นแผ่นเดียวแบบที่ทุกคนเคยเจอนะฮะตัวนี้จะตัดแผ่นซ้ายคลิกซ้ายคลิกขวาและส่วนตรงกลางเนี่ยจะมีโลโก้เลยคือทำมาตัดเป็นโลโก้สกรีนเท่มากและข้างๆตรงนี้เป็นลายผึ้งนะครับสัมผัสดูเป็นลายผึ้งเลยตัวนี้เป็นตะปุ่มตะป่ำเลยนะใครที่ชอบเมาส์เรียบอาจจะไม่ถูกใจนะครับแต่ใครที่ชอบแบบความหนืดเวลาจับแล้วมันหนึบมือตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนสำหรับคนที่ชอบอย่างเกม เอฟ พี เอส หรือว่าอาจจะเป็นอ่า MOBA อะไรประมาณนั้นก็แล้วแต่นะครับแต่ MOBA จริงๆจะไม่เน้นที่คีย์บอร์ดนะฮะตัวเมาส์จะไม่ค่อยเท่าไหร่นะฮะข้างๆตรงนี้จะเป็นส่วนของไฟ อาร์ จี บี สิบหกจุดแปด ล้านสีแบบที่บอกไปนะฮะวิ่งวนกันพึบพับพึบพับนะครับผมโอ้โหพึบพับสุดๆไปเลยสำหรับตัวนี้นะฮะเห็นไหมครับวิ่งวนไปเรื่อยเลยนะฮะถือว่าใช้ได้นะครับราคาก็จับต้องได้ด้วยเรามาดูส่วนของด้านหลังกันบ้างด้านหลังตัวเมาส์เนี่ยจะไม่มีแสงอะไรออกมาเลยเพราะว่าตัวนี้นะครับใช้เซ็นเซอร์ พิกอาร์ สามสามสองห้า นะครับคุณภาพดี ห้าพัน ดี พี ไอ ไม่ต้องห่วงเลยในส่วนตรงนี้นะฮะและที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยเมาส์ตัวนี้มีโปรแกรม macro ที่สามารถตั้งค่าได้เต็มประสิทธิภาพเลยอยากจะเอาปุ่มนี้ไปไว้ปุ่มนี้หรือปุ่มนี้มาไว้ปุ่มนี้จัดหนักจัดเต็มได้เต็มที่นะฮะเรามาดูส่วนของวัสดุกันบ้างนะครับดีไซน์เห็นกันไปแล้วนะครับโฉบเฉี่ยวแน่นอนตัวนี้นะครับตอบโจทย์สำหรับคนที่เป็นชาว gaming โดยเฉพาะนะครับก็อย่างที่บอกว่าใช้กับ gaming มืออาชีพนี่คือสแกนสโลแกนของเขามาเต็มเลยตัวกล่องที่ผมบอกไปนะฮะเรามาดูส่วนของวัสดุวัสดุตัวนี้เป็นพลาสติกทั้งหมดนะครับไม่มีอย่างอื่นมาผสมเลยนะครับแล้วก็มีส่วนตรงกลางตรงนี้นะครับตรงส่วนของ scroll เนี่ยจะเป็นในส่วนของยางคือไม่ใช่พลาสติกอย่างเดียวนะครับจะมียางมาครอบอีกชั้นหนึ่งเนี่ยสังเกตเห็นไหมฮะจะหนึบมือมากเวลาใช้งานในส่วนของ scroll ตรงนี้เวลาเปลี่ยนปืนบางคนไม่ถนัดเปลี่ยนอยากจะเลื่อน scroll แบบนี้ หนึบมือแน่นอนไม่มีเลื่อนเกินอ่ะมันจะเป็นจังหวะมากนะครับอันนี้ก็พอดีมากจังหวะพอดีแล้วสายตัวนี้เป็นไฟเบอร์นะครับแล้วเรามาดู ยู เอส บี ยู เอส บี เนี่ยตัวนี้นะครับผมเป็น สองจุดศูนย์ หัวเงินหัวเงินก็จะเป็นแบบนี้นะครับคือไม่ใช่หัวทองแต่ไม่ต้องห่วงนำสัญญาณดีอยู่แล้วส่วนต่อมาเรามาฟังเสียงกันดีกว่าว่าเจ้าตัวนี้เสียงจะเป็นยังไงนะครับมาฟังกันแบบชัดๆนะครับว่าเสียงมันจะโอเคหรือเปล่าฟังเลยครับ สกอร์นะฮะ อ่าเสียงเดียวกันเลย เป็นยังไงกันบ้างฮะชาวแก๊งทุกคนครับไม่ธรรมดาบอกแล้วว่าไม่ธรรมดานะเข้ามาดูด้านในดูสเปคทุกอย่างสนองกิเลสกันไปใครที่คลิกคลิกอยู่ในเมาส์ในมือนี้สั่นยิกยิกนะครับอยากเอาปลาทิ้งแล้วเอาตัวนี้ไปแทนที่มากบอกเลยนะฮะสั่งกันเข้ามานะครับลิงก์สินค้าอยู่ด้านล่างช่องทางการติดต่อทุกช่องทางเลยสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับมันเจ๋งจริงๆนะดูสิโฉบเฉี่ยวขนาดนี้ต้องโดนแล้วไอ้น้องต้องโดนแล้วล่ะบอกเลยพี่บอกเลยต้องโดนแล้วตัวนี้สวยขนาดนี้ต้องสั่งซื้อกันแล้วสั่งซื้อเข้ามาเยอะๆนะครับทุกช่องทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเฟซไลน์นั่นนี่ทักเข้ามากันเต็มที่สุดท้ายเหมือนเดิมลิงก์สินค้าอยู่ด้านนี้เข้าไปคลิกเลยนะครับใครอยากได้อย่าลืมกด subscribe ด้วยทุกช่องทางเลยตรงนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ